วันนี้วันเกิดของน้องเต้นะครับทุกคนก็วันที่อัดวันนี้วันที่9นะครับเดือนตุลาคมก็เป็นวันเกิดของน้องเต้เลยนะครับน้องเต้ก็ให้เกียรติทางช่องนะครับในการมาเปิด scroll ให้วันนี้ขอให้น้องเต้โชคดีนะครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับก็อันเนี้ยเป็น scroll ล็อตใหญ่ LD ร่วม100ใบนะครับก็เป็นวันเกิดของน้องเต้เลยนะครับก็คงไม่มีอะไรอยากจะบอกไปมากกว่าขอให้น้องเต้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้น้องเต้นะครับสมหวังในทุกสิ่งนะครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับมีความสุขมากๆนะครับในช่วงวันเกิดนะก็เอาละครับวันนี้น้องเต้เตรียม scroll มาให้เรานะอันนี้เป็นช่วงเทศกาลพิเศษจริงๆนะครับก็เลยเดี๋ยวเก็บพวกตัวหินมโนเอาไว้ให้น้องเต้นะครับแล้วก็นี่ส่วนตัว scroll แสงมืดนะครับกับ scroll ส้มเนี่ยเดี๋ยวเราลั่นไปเลยพร้อมกับ LD นะครับน้องเต้ฝากมาวันนี้ขอให้ได้แต่ตัวดีๆนะครับวันมงคลชัยนะครับน้องเต้ผมทำการล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะเข้ามาอัดวิดีโอคลิปการเปิดในรอบนี้นะครับก็เรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับก็เหมือนเดิมนะเราเติมถูกเติมไวเติมกับ PowerPay Powerful Payment จ้าเติมถูกกว่าแล้วก็เข้า store ไทยด้วยนะครับไลฟ์ refund กับ PowerPay นะครับขอให้น้องเต้โชคดีนะครับได้ตัวใหม่ที่ น้องเต้ยังไม่เคยได้ด้วยนะครับก็ทั้ง LD แล้วก็ทั้งธรรมดานะฮะไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามวันนี้เป็นวันเกิดที่แสนดีขอให้น้องเต้มีความสุขทุกคนโอ้โห LD 100 ใบมันจะไม่โอ้โห <laughs> มันจะไม่ม่วงๆหน่อยเหรออันนี้แบบว่าเซตสายฟ้าม่วงมาที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็วันนี้วันเกิดน้องเต้จะต้องเปิดได้5ดาวแสงมืดนะ สักตัวแบบมันจะรู้สึกดีมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราได้5ดาวแสงมืดมาในวันเกิดของเราเองอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะเปิดส้มไปก่อนนะครับก็น้องเต้ฝากมาเปิดส้มด้วยนะครับ ขอให้ได้ตัวที่ยังไม่มีนะฮะ ชึบชึบชึบ ถ้ามีคำว่า new ขึ้นมาก็จะเรียกได้ว่าโล่งใจได้ มันจะโล่งใจได้จริงๆใช่ไหมวันนี้เราจะเปิด LD กัน100ใบ เลยนะพักพวกโอ้โห300ใบนี่ขอสักม่วงได้ไหม ขอสักม่วงหนึ่งให้เป็นกำลังใจและเป็นธงชัยในการ ใช้ชีวิต ผ่านไปเกือบจะประมาณ150ใบยังคงเงียบอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรขยับเขยื้อนเลย โอ้ย ก็ ถือได้ว่า <laughs> อะไรกันครับเนี่ยคือเลดนี่มันต้องม่วงๆแบบนี้สิใช่ไหมมีเครื่องหมาย new ให้ชื่นใจเป็นตัวแรกนะ new new please new please โอ้โห new นะฮะ Spectre Princess ไฟนะครับผม1 new แล้วนะครับยินดีด้วยครับเต้ขอบคุณที่เก็บมาให้ด้วยนะแล้วก็วันเกิดวันนี้ก็มีตัวใหม่ไปเล่นแล้ว1ตัวนั่นคือ Spectre Princess ธาตุไฟนั่นเองแต่ว่ามันไม่พอหรอกใช่ไหมมันต้องอีกสักม่วงหนึ่งให้จิตใจได้ผ่อนคลาย100ใบนั่นแหละครับเต้ มันจะต้องเป็นของเต้แล้วก็เป็น new อีกสักตัวหนึ่งดีไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนช่วยกันลุ้นหน่อยเนี่ยปึ๊บ โอ้อีกสักม่วงหนึ่งมา ขอ new หน่อยได้ไหมโอ้ยอันนี้ไม่ new นะครับเป็น C Emperor นะ เฮ้ย2ตัวเลย <laughs> ไม่มา1แต่มาถึง2ทุกคนให้ตายเถอะงั้นอันนี้เห็นทีว่าจะต้องขออนุญาตย่อยเป็นวัตถุดิบแห่งอนาคตนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่มี special rate นะ เฮ้ยก็ถือว่าออกดีนะเนี่ยเวลาจะออกมาทีนี่เรียกได้ว่าตบเท้ากันเข้ามาเป็นแถวเลยนะฮะ นี่ฮะ แปลงร่างเป็นทรัพยากร อันทรงคุณค่าสู่อนาคตนะฮะ นี่คามิล่าอีกตัวนะไป เฮ้ยมันออก5ดาว2ตัวเลยทีเดียวเชียวนะเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะฮะขออนุญาตนะครับเต้เราจะแปลงเป็นทรัพยากรแห่งอนาคตไปพร้อมกันนะกับ LD 7 ใบนี้นะครับ วันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีของ น้องเต้แน่นอนนะครับผมขอให้น้องเต้มีความสุขมากนะครับแล้วก็ เรามาเจ็บไม่จำพร้อมกันนะครับนี่มีธงอยู่ข้างบนด้วยนะ แองเจมอนบอลลูนเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งใน เรียกได้ว่าเครื่อง ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้ เรามั่นใจในการเปิด scroll มากขึ้นนะฮะ ให้เปิดมาดีนะวันนี้นะฮะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ของ LD เนี่ยมันก็ต้องดีไปกว่านี้อีกดีใช่ไหม มันต้องดีแล้วมันต้องเป็นวันที่ยอดเยี่ยมแน่ๆเลยสำหรับวันนี้นะฮะฮึบแม่ บอกได้เลยว่า โอเค7ใบสุดท้ายนะครับเฮ้ย7ใบก็มีผ่าเว้ยโหมันสู้มือซะเหลือเกินเจ้าสกอร์นี้นะ ไป5นะครับ4 3แต่ว่าขออีกสักนิวได้ไหม ถ้าเกิดว่ามีอีกสักนิวนี่จิตใจจะ ชื่นฉ่ำและชื่นบานนะ เอาละมา อันนี้ scroll ลม5ใบนะครับ ตอนนี้ช่วง collaboration ก็จบไปแล้วนะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อไปนะว่าหลังจากอันนี้เป็นอะไรนะครับตอนช่วงอัปเดตใหญ่เนี่ยเดือนพฤศจิกาผมว่ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเลยนะครับ อาจจะเป็นอัปเดตใหม่โหมดใหม่หรือการเดินทางใหม่ของเหล่า Summoners เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้แน่นอนมีกิจกรรม Sky Fever นะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับทุกคน แล้วก็นี่แหละฮะปึ๊บ ไปลุยเพื่อน อีกสักติดหนึ่งขอสักม่วงได้ไหม2โอ้โหอีกม่วงหนึ่งไป ม่วงหนึ่งจบๆนะครับให้จิตใจชื่นบานนะครับ ไปฮึบปรุดตุ้มไม่นะไม่มีนะครับไม่มีสิ่งใดนะวันนี้นะโอเคอีก3อันนะฮะค่อยๆกระดึบไปนะฮะอันนี้นะ เอาละครับ ขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะ ไปสู่ scroll LD และ scroll ทรงอานุภาพนะนี่ฝากกันด้วยนะครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะครับผมสำหรับBehind the Runes นะครับก็เป็นคอนเทนต์ดีๆนะครับ <laughs> ที่ผมได้ไปออกกันนิ้งนะครับแล้วก็อันนี้คือแบบมีกิจกรรมด้วยเพื่อนสามารถที่จะเข้ามาเล่นกันได้นะครับอันนี้นะแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่พลาดไม่ได้เลยคือสงคราม4อาณาจักรนะครับตอนนี้ก็สามารถเข้าไปสมัครกันได้เอ๊ะวันนี้วันน่าจะวันสุดท้ายเนาะแต่ว่าเนี่ยก็เป็นโปรโมทเอาไว้นะครับเอาล่ะมาเดี๋ยวเราเข้าสู่ LD กันนะครับทุกคนแล้วก็ scroll สุดแสนที่จะมีพลังมากนะเดี๋ยวเราไปห้อง136กันนะครับ เราไป 110 110นี่เป็นห้องประจำของหลายๆท่านเลยนะขอให้ทุกคนโชคดีนะ All Attribute เดี๋ยวเราเริ่มจาก Legendary Scroll ก่อนนะครับก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่นะฮะของจริงมันเริ่มจากนี้เลย ของจริงมันเริ่มจากนี้แล้วแต่หากเราพักพวกพักเพียกโอ้ยให้ตายเถอะนี่น้องเต้บอกว่าจัดไปเลยนะอันนี้ก็เป็นลูกเต่าลมนะครับโอ้โหไม่ม่วงนะฮะเอาล่ะทุกคนเหลือเพียง100ใบเท่านั้น100ใบสุดท้าย Rich Fight นะฮะ100ใบสุดท้ายเอ้ยยังดิเรามีนี่ scroll Legend อีกใบหนึ่งกลายเป็น Legend ซะอย่างนั้น เอาละฮะเอาละจากนี้คือของจริงนะทุกคน ของแท้แล้วนะ นี่คือ scroll LD ที่เก็บที่น้องเต้ตั้งใจเก็บมาขอให้ได้ขอให้โดนนะครับเต้ปึ๊บเต้บอกมาว่าอะไรได้อะไรก็ได้ครับ <laughs> จัดไป น้องเต้บอกว่าเต็มที่วันนี้นะครับ ขอให้น้องเต้โชคดีทุกคน Happy Birthday ได้ในคอมเมนต์ด้วยนะ โอเคขอให้น้องเต้มีความสุขมากนะครับแล้วเราก็ จะต้องขอให้มีฟ้าผ่าสีม่วงๆปรากฏใน ID น้องเต้วันนี้ทีเถอะ ได้ไหมล่ะ ฮึบ อีก30ใบนะฮะวันนี้ เรียกได้ว่า100ใบกว่าๆเลยนะฮะโอ้ผ่าที่1นะครับเฮ้ยไซบอกแสงนิวนะครับผมมีการปรับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เอาละน้องเต้ เราจะต้อง ขอผ่าม่วงไปด้วยกันฮึบ ได้ยัง เฮ้ยโอ้โหผ่าฟ้านะครับ Gladiatrix นะฮะอันนี้ยังไม่ม่วงนะฮะ ขอม่วงๆทีเถอะเอ้ยม่วงจริงด้วยทุกคนเฮ้ยตายแล้วโอ้โห ว้า เฮ้ย โอ้ ตัวแรกนะครับ Beast Rider มืดนะฮะ ขอยินดีด้วยน้องเต้วันนี้โอ้โหวันเกิดนะครับของขวัญชิ้นแรกนะฮะนั่นก็คือ Beast Rider มืดนั่นเองนะฮะเอ้ยถือว่าไม่แย่นะใช้งานได้อยู่เหมือนกันตัวนี้นะครับ นี่ฮะ Late Night Ambush นะฮะ ว้าวดวงวันเกิดนะครับยินดีด้วยนะครับ Fast Link นะครับผมเนี่ย Ambush นี่เป็นตัวที่เอาไว้กวาดได้อย่างดีเลยนะครับตัวที่1ออกไปตัวที่2ตามมาเลยสิ ผมโล่งใจแล้ววันนี้ ดวงเปิดวันเกิดแล้วเราล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนะฮะการล้างมือจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอกนะ <laughs> ความดีงามที่ออกมาได้วันนี้นะครับจะออกมาไม่ได้เลยก็ถ้าเกิดว่าน้องเต้ไม่ได้เก็บสกอร์ไว้ให้เรานะก็ขอบคุณน้องเต้ด้วยนะครับเฮ้ยให้ตายเถอะ วันนี้มัน LD Day แล้วป่ะเนี่ย วันที่9ตุลาคมนะครับ เอาละฮะก็ ขอให้น้องเต้โชคดีนะนี่ยังเรียกได้ว่ายังไม่ผ่าน1ครึ่งเลยนะครับเอาละอีก70ใบเนี่ยขออีกสักตัวได้ไหมถ้าเกิดว่า100ใบออก2นี่หลายคนอิจฉาเลยนะ มันจะต้องอิจฉากันหน่อยแล้วนะ เฮ้ย เอาละครับเดี๋ยวเราจะแอบทำการด้วยความที่เราอัดเป็นคลิปใช่ไหมเดี๋ยวเราจะแอบเอา5ดาวแหละไปซ่อนไว้ข้างใน ข้างในคลังเก็บ monster ของน้องเต้แล้วให้น้องเต้ว้าวอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าเสือดำนะเสือดำนะฮะก็ถือว่าไม่แย่นะ monster ดีมีคุณภาพนะครับใช้งานดีนะ เอาละครับโอ้โห60ใบคราวนี้เกมเป็นอะไรเนี่ยรอบนี้ ไม่ยอมให้ไม่ยอมแบ่งไม่ยอมอะไรเลย เอ้ยผ่าหน่อยไป เอาความผ่ากลับมาโอเคเริ่มมีการผ่ากลับมาโลโบแสงนะครับถือว่าดีได้ใช้นะ ตัวต่อไปนะฮะ เหลืออีกเพียง50ตัวเท่านั้นนะครับ เอาละครึ่งทางแล้วนะครับจะหมดละอืด ขอให้ได้โอ้โหผ่าอีกทีนึงขอม่วงดั้งได้ไหมเมื่อตะกี้มีฟ้าแล้วก็ต้องมีม่วงต่อ มีฟ้าเรียบร้อยต่อไปคือสีม่วงนะ LD 100ใบต้องไม่ผิดหวังใช่ไหมรอบนี้ ฮึบ LD 100ใบ เอ้ยแต่ว่าถือว่า100ใบนี่อ๋อเป็น100ใบคุณภาพนะครับ ฮึบอีกสักม่วงหนึ่งแล้ว30ใบแล้วทุกคนอีก30ใบแล้ว let's go ส่งไปโอ้โหไม่เอาสีฟ้าดิเพื่อนเอเจนต์แสงนะครับก็ปรับมาใหม่ด้วยนะ ดีขึ้นนะครับ กังฟูเกิลนะครับ เฮ้ยเอาสีม่วงดีเร็ว จะได้แบบเป็นสีม่วงอันทรงพลังเจิดจรัส เกิดพลัง ในแง่บวกพลังบวก ที่น้องเต้ จะได้ เฮ้ย ขออีกตัวเร็วนิวทอยให้น้องเต้หน่อยครับเร็ว เกม เฮ้ยอันนี้ไม่ได้บ่นอะไรนะแต่ว่า ทางเกมช่วยกรุณา <laughs> ส่งมาอีกตัวหนึ่งได้ไหม ปึ๊บ spawn LDNAT 5 ปึ๊บปึ๊บนี่นะฮะ นี่แชท คุณแชทจิลุนะฮะมา spawn LDNAT 5 ของเรา เต็มช่องแล้วไปลุยต่อนะฮะ นี่แบบว่า ทำการใส่ คำแห่งความเชื่อ ลงไปเรียบร้อย ฮึบ14ต่อไป13ฮึบ12 11 10ใบสุดท้าย เฮ้ย ขาว ขาวขาวดำดำมืดมืด7 6 5โอ้โหพอไม่มาแล้วก็เงียบฉี่เลย ลิสต์จาก7ใบสุดท้ายที่เราแลกมาเราจะซื้อโอกาสเป็นสีม่วงได้ไหม โอ้ ไหนซิปาฏิหาริย์ใบสุดท้ายมีอยู่จริงหรือเปล่าไม่มีนะฮะโอ้โหใครจะ สามารถออกใบสุดท้ายสีม่วงได้จริงๆนะเอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะ สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะทำการพิธีซ่อนมอนนะฮะก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยนะครับกับน้องเต้นะแล้วก็ขอบคุณที่เก็บสกอร์มาให้ นะครับเอาละฮะเรียบร้อยอันนี้นะ คิดว่าน่าจะทำให้น้องเต้ยิ้มได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ารอบนี้ มันมีแม่เสือ ม่วงซ่อนอยู่ยังไงล่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับผมแล้วก็สามารถอวยพรน้องเต้ได้ผ่านคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนสามารถที่จะสนับสนุนช่อง 2noobs กันได้ด้วยนะครับ ก็ผ่านทาง Super Thanks นะครับผมหรือแม้แต่การสมัครสมาชิกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าหรือถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเปิด scroll เปิดคนเดียวเหงาๆมาเปิดกับเราก็ได้ ก็ติดต่อได้ทางแฟนเพจเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Happy Birthday น้องเต้และ Have a nice day ทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย